ทำหน่อย
อ่ะคุณยายให้เลยค่ะคุณยายเดี๋ยวหมามันกัดหนูอ่ะ
กลัวมาเหรอ
ใช่ค่ะคุณยายหนูกลัวหมามากๆเลยอ่ะ นี่ค่ะ โอ้โหหมาคุณยายนี่ชอบกินอาหารนะคะเนี่ย
ใช่
อืมอาหารแพงด้วยนะคะเนี่ยเป็นอาหารตังเหรียญ
หมาไม่กัดหรอกหมาใจดี
โอ้เหรอคะ ว้าวดีจังเลยค่ะ อืมมันอ้าปากใหญ่เลยค่ะ
ลองจับมันสิ ค่ะใจข่าวมันใจก็จะมารีวิวหมานะคะหมากระปุกออมสิน
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรลูก
มันมีหลายแบบนะคะแต่ว่าของเราจะเป็น สีน้ำตาลนะคะ
สีน้ำตาลขาขาวลูกนี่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 เป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักค่ะเป็นการฝึกการออมอย่างหนึ่งนะคะแบบสนุกสนุกให้กับเด็กๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน
คุณแม่คะ
ค่ะลูก
ว้าวสวยมากค่ะ
เดี๋ยวแม่แกะออกก่อนลูก นี่ จะเป็นหมาเป็นการให้อาหารหมาแต่ว่าอาหารเนี่ยที่เราให้เนี่ยมัน ไม่ได้ให้เป็นอาหารนะคะแต่ให้เป็นเหรียญเนาะ
ให้เป็นเหรียญแต่ว่ามันทำเหมือนอาหารหมา
มันจะขยับยังไงนะเดี๋ยวเราต้องดูกันก่อนนี่ต้องใส่ถ่านก่อนนะคะ มีเหรียญเยอะแยะเลยค่ะวางลูก อุ้ย <laughs> อ๋อ คือมันก็จะทำท่าแบบ เหมือนกินอาหารเนี้ยแล้วไอ้ถาดเนี่ยค่ะมันก็จะเทเหรียญลงไปอาหาร หมาตัวนี้ชอบกินเงินเหรียญ
ใช่ นี่มันชอบกินกับข้าว
อ๋อ โอ้ยสงสัยจะให้มันเยอะเกินไปอ๋ออ๋ออ๋อได้ลงได้ด้วย โอ้ หมดเลยโอ้โห กินเก่งจังเลย ได้ออมเงินเยอะๆได้ออมเงินเยอะๆ
โอ้ยเจ้าหมากินอาหารให้มันหมดจริงนะ โอ้โอ้เจ้าเก่งจังเลยเจ้าโอ้โอ้เจ้าเก่งจังเลย
จะเก่งจังเลย อ๋อมัน
โอ้เจ้าเก่งจังเลยโอ้โอ้กินเร็วเหลือเกิ
<laughs> ไม่ลงสักที
น
<laughs> โอ้มันกินจนเหนื่อยเลยอะลูก อ๋อมันติด อ่า อ๋อ
เจ้ามาเจ้ามา ว่า
ทำไมลูกหอมมันเหรอ ทำไมอ่ะ
รัก
มันน่ารัก อันนี้ชื่อหมาพันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หมากินเก่งเชียวโอ้โหมันกินเก่งมากเลยค่ะถูกใจ โอ้โหหนูออมเงินได้เยอะแน่ๆเลย
นี่มันคืออาหารหมา
เอ้าเหรอคะไม่ใช่เงินเหรอลูก
ไม่ใช่ มาอะไรมาช่วยเลี้ยงหมา
โอ๊ย น้ำลายเต็มหน้าเลย
มาเลี้ยงหมาใช่ไหม
อ่ะเป็นคนแก่เอ้าคุณยาย
อะไร
คุณยายชอบเลี้ยงหมาเหรอคะ
ใช่ มาช่วยเอากับข้าวมาใส่ให้หมากินหน่อย
อ้าวไหนล่ะคะข้าวนี่เห็นมีแต่เงินเลยค่ะมีแต่ตังเหรียญ
สมมติข้าว
เอาสมมุติเป็นข้าวโอเคค่ะ
ช่วย
คุณยายโอ้โหให้อาหารหมาเหรอคะ
มาช่วยยายทำหน่อยสิ
คุณยายหมาคุณยายชื่ออะไรคะเนี่ย
ก็ชื่อพันยี่สี่หอกไง
1026ชื่อ1026
เออไม่ใช่ ชื่อมะพร้าว
ชื่อมะพร้าวโอ้ เจ้ามะพร้าวกินเก่งจังเลยนะดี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 จะได้ออมเงินได้เยอะๆนะ
สมุนข้าว
สมมติเป็นข้าว
ช่วยยายทำหน่อย
คุณยายให้เลยค่ะคุณยายเดี๋ยวหมามันกัดหนูอ่ะ
โอ้ย กลัวมาเหรอ
ใช่ค่ะคุณยายหนูกลัวหมามากๆเลยอ่ะ นี่ค่ะ โอ้โหหมาคุณยายนี่ชอบกินอาหารนะคะเนี่ย
ใช่
อาหารแพงด้วยนะคะเนี่ยเป็นอาหารตังเหรียญ
หมา ไม่กัดหรอกหมาใจดี
อ๋อเหรอคะ ว้าวดีจังเลยค่ะ มันอ้าปากใหญ่เลยค่ะ
ลองจับมันสิ
หมากัด
<laughs> สมมติหมาไม่กัด
เอามาไม่กัด โอ้ยหมาเลียมือค่ะคุณยาย
ก็ไม่เป็นไรจักรจีเอาหน้า
ไม่เป็นไรได้ยังไงคะหมาคุณยายฉีดยาพิษสุนัขบ้าหรือยังคะ
ยัง
เอ้ายังเหรอตายแล้วโอ้โหต้องเป็นพิษสุนัขบ้าแน่ๆเลยให้หมาเลียมือไม่ได้นะคะ
ไป
หมาเลียมือไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นโรคพิษสุนัขบ้าน้ำลายหมามันเข้าไปตามซอกเล็บซอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ดี
ให้กูไปล้างมือ
โอ้ต้องไปล้างมือก่อนนะคะต้องเอาหมาไปฉีดวัคซีนนะ
เดี๋ยวย่าฉีดวัคซีนก่อน
อย่าให้หมาเลียมือนะ
มันมีเลียแล้ว
มันกัดหนูค่ะ
เดี๋ยวมา เย้
อ้าวคุณยายอย่าไปตีมันสิคะ
ก็มันกัดอ่ะ
<laughs>
ลองให้มันเลียสิ ลองให้มันเลียมันไม่กัดหรอกลองครั้งเนี้ย เนี่ย แบบนี้มันกินนะ
เดี๋ยวลูกเหรียญมันติดเหรียญมันติด
มา ลองจับสิ ลองจับมันมันไม่กัดหรอก
เหรียญมันติดเหรียญมันติด
มาลองจับมันสิ ลองจับมันก่อน
อ๋อมันไม่กัดแล้วค่ะคุณยาย พอให้อาหารมันแล้วมันก็ไม่กัดแล้วค่ะหมา
ต้องอยู่ที่บ้านนานๆ จนกว่ามันจะ หมามันกัดยาย
หมากัดยายเหรอคะ
ยาย
โอ้โห ขนาดยายให้อาหารมันทุกวันหมามันยังกัดยายเหรอ
ใช่
น่ากลัวจริงๆเลย
มาเรีย
อ้าวคุณยายโถ การออมเงินนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเราสามารถออมเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นหรือว่าออมไว้ใช้ในอนาคตได้นะคะเด็กๆเหลือเงินค่าขนมกลับมาที่บ้านนะคะอย่างน้อยวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะแต่ขอให้เหลือกลับมาเอาไว้ออมเงินนะคะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจได้ทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมออมเงินกันนะคะเด็กๆ
จ้าค่ะยังจะทำผมก่อนนะคะ